สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาเก็บพริกค่ะพี่น้อง ครูฤทธิ์มารดน้ำพริกครูคำพันธุ์ก็เลยตามมาเก็บพริก โอ้ โอ้ คน ได้รับน้ำแล้วคงจะดีใจค่ะ พริกคงจะดีใจสดชื่นโตไวนะลูกนะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องคำพันธุ์ ตุลากัน คำพันธุ์ก็มาเก็บพริกตากแดดละค่ะเมื่อนี้ก็ได้ พริกนี่เก็บ มันซ่อนอยู่ในข้างล่างนี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้องเอาเปิดหาเบิ้ง ถ้าสั้นมันก็ตีแก่แล้วมันก็ตีล้นถิ่มค่ะพี่น้อง เขาก็จะต้องมาเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้เฮ็ดกับข้าวค่ะ เพราะว่าครูคำพันธุ์เป็นคนทำกับข้าวค่ะ ครูคำพันธุ์ต้องหาวัตถุดิบ จากไร่จากนานี่แหละค่ะ ถ้าลังเทียน้องก็บ่ได้เก็บให้เพราะว่าน้องยากการยากงาน ยากให้ยากหนา ครูคำพันธุ์ก็ต้องมาเก็บเองค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเก็บไม่ยากหรอก ขอให้มีพริกเก็บค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มันก็จะแดดฮ้อน มันก็ตีเป็นเงา จากน้อยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เหลืองสุกเหลืองเต็มต้นเลยค่ะ อยู่ข้างล่าง เหลืองงามดีเนาะ เนี่ย สุกเหลืองเหลืองงามดีนะพริกอันนี้ พริกน้อยค่ะ เผ็ดเผ็ดนะค่ะเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง เผ็ดอลิพริกอันนี้ เพิ่งเก็บไป2 วันที่แล้วค่ะ ก่อนที่ เสาร์อาทิตย์ที่จะผ่านมานะคะ ก่อนวันครูคำพันธุ์สัมมนา เหลืองสวยเป็นสีส้ม ออกสีส้มค่ะ สวยมาก ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ นี่ค่ะ ป๊อดเหลือง สวยๆค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ครูคำพันธุ์ได้เยอะเลยนี่ ใส่หัวหมวกค่ะพี่น้องนี่ เก็บใส่หัวหมวก ลืมเอากระต่ามา บ่คิดว่าจะได้มาเก็บพริก บ่รู้ว่ามันที่สุกอีกนะคะ ปรากฏว่าสุก นี่ค่ะ สุกแล้ว ได้หลายเติบแล้ว มีพริกใหญ่พร้อม โอ้ ขนาดครึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง เอา นี่ โอ้ ครูคำพันธุ์เจอมดคันไฟบางใด ครูคำพันธุ์เกือบตาย ทั้งคันทั้งแสบ โอ้ย ตาย ตัวน้อยๆเด้พี่น้อง ไอ้มดคันไฟไหม แต่ว่ามันคือมันเจ็บแท้ ทั้งเจ็บทั้งคัน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ครูฤทธิ์มารดน้ำพริกกันเลยมา เก็บบักพริกตากแดด เก็บยามใดก็ได้ค่ะพี่น้อง เอาที่สะดวก เอาที่มีเวลามาเก็บเนาะ พริก ครูฤทธิ์ว่านกที่มากินว่าซั่น ครูฤทธิ์ว่า นกจะมากินนะเธอ ว่าซั่นว่า ครูคำพันธุ์ก็บ่ค่อยเชื่อปานใดดอก เพราะว่านกเดี๋ยวจะกินพริกได้ มันจะบ่แสบก้นตายซื่อซะหรอก ครูคำพันธุ์ว่า นี่ หน่วยน้อยๆก็เอาเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเสียดาย เอาไปตำพริกตำ โอ้ แซ่บปานหยัง ว้า สุกแดงเต็มต้นเลย เสียดาย เสียดาย ผลได้หลายแล้วค่ะ แต่ว่ามันแดด เหลียวบ่ค่อยเห็นแล้วค่ะ ครูคำพันธุ์ก็ตาหลาย เมาแดด เอ้า บัดทีนี้ เอ้า อย่าขดกันเด้อ ครูฤทธิ์ก็ได้ คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะเธอ
รดน้ำพริกครับผม
เหรอเหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยจ้า
เหนื่อยแล้วก็ไม่เหนื่อยทำต่อไปค่ะ เราเก็บ พริกเราเก็บลูกเขาเราจะต้องรดน้ำ ให้ความชุ่มชื้น ให้กำลังใจ เพราะว่าพริกเขาก็ มีชีวิตค่ะพี่น้อง สองสามลูก นี่ค่ะแดงๆนี่ค่ะ เก็บไปเลยเนี่ย ถ้าเขาบ่เก็บมันเขาก็ยินเน่าทิ่ม ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะนี่ค่ะ เก็บเบิดแล้วพี่น้องสีเหลืองๆจากน้อยก็เก็บเลย นี่ค่ะ ผลนะได้หลายเติบแล้วค่ะ ดกค่ะดกดกดก เพิ่แป๊บเดียว พี่ คำพันธุ์มาเก็บตรงนี้ ได้ใกล้เต็มหมวกแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย ได้ใกล้เต็มหัวหมวกแล้ว ไป น้อยๆก็เอาเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เสียดาย ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ